ผมใบ้มาให้นิดนึงนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าตอนที่ผมเข้าวงการเนี่ยผมมีแฟนเป็นคนนอกวงการนะไม่ได้มีแฟนเป็นนางเอกหนังนะ มันจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นผมต้องไปหาทางสามแพร่งแล้วก็เอาข้าวตอกดอกไม้เพื่อไปไหว้ เพราะว่าชีวิตของพี่ตีใหญ่เนี่ยเขาตายโหงผมเป็นคนกลัวผี
มาก
มากที่สุดป๋ากับแม่อยากให้เป็นคนดีเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดีอมสตังค์แม่บ่อยฟึบ หนึ่งใบ ฟึบ
โดนจับได้ไหม
ยังไม่ถึง5ใบเลยครับพี่ปุ๊ก
<laughs>
<laughs> แม่รู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ว่าไอ้ปึงนี้มันบางลงตีตามใบเลยหายไปกี่ใบตีเท่านั้นการทำงานของผมเนี่ยมันไม่ใช่เริ่มต้นจากการที่เราไปกองถ่ายนะครับมันเริ่มจากทุกนาทีที่เราก้าวเท้าออกจากบ้าน
คุยกับจัน EP นี้เรายังพูดคุยกันต่อกับพระเอกตลอดกาลอย่างพี่หนุ่มศรราม ถึงการเป็นนักแสดงของเขาว่าเป็นอย่างไรบ้าง คุณพ่ออย่างป๋าเดียได้แนะนำอะไรบ้างไหม พี่หนุ่มอยู่ในวงการบันเทิงมานานถึง 34 ปี ประสบการณ์เยอะขนาดนี้ต้องมีอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังบ้างแหละ เราไปคุยกับพี่หนุ่มกันต่อดีกว่าค่ะ
แล้ววันนั้นทั้งวันเนี่ย เราก็ทราบจากเลขาเฮียว่าเฮียเนี่ยเรียกนักร้องมาเกือบทั้งค่าย ก็หมายความว่าไปทั้งพี่เต๋า พี่ตะ พี่โดม พี่ทัศน์ พี่เจมส์
อืม
ก็ไปเกือบทั้งค่ายเพราะ RS เนี่ยศิลปินผู้ชายนั้นเลย ศิลปินผู้หญิงมีน้อยมากมีนุกคนเดียวมั้ง
เออ
นุกแล้วก็มีนิ้งปุ๊กกี้แค่นี้แล้วก็หมดละ ผมเนี่ยไปทำงานที่อื่นไปถ่ายละครที่อื่นแล้วรถตู้มาส่งที่บริษัทพอดีกำลังจะขับรถยนต์กลับบ้านเผอิญประมาณทุ่มกว่านี่เฮียเรียกขึ้นไปให้ไปใส่แว่นเลแบน ครับ
ออกไปลอง test ดู
ใช่ครับแล้วก็อาทิตย์หน้าก็เปิดกล้องเลย
แล้วก็ได้เลยก็คือได้เล่นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอเห็นบทแล้วแบบมันโอเคเลยไหมคะชอบเลยไหม
ต้องเรียนแบบนี้ครับเวลาที่ผมเล่นละครเรื่องอะไรก็ตามแล้วเนี่ย มันจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น อย่างเช่นผมเล่นเรื่องตีใหญ่เนี่ย ผมก็ต้องทำอย่างแรกก่อนก็คือว่า ผมต้องไปหาทางสามแพร่ง แล้วก็เอาข้าวตอกดอกไม้ เพื่อไปไหว้เพราะว่าชีวิตของพี่ตีใหญ่เนี่ยเขาตายโหง
อืม
เราต้องไปไหว้ทางสามแพร่ง แล้วก็ไหว้ดวงวิญญาณเขา อ่านหนังสือศึกษา อัตชีวประวัติของเขา ว่าเขาเป็นยังไง จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีคาถาอาคม หรือเขาฉลาด
อืม
เขาใส่แว่นกันแดดทุกครั้งเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเราต้องถ่ายรูปเนี่ยต้องไปถ่ายที่ร้านถ่ายฟิล์มตีใหญ่ไม่เคยถ่ายรูป เพราะฉะนั้นจะไม่มีใครเคยเห็นเลยว่าตีใหญ่คือใคร เพราะเขาไม่เคยเผยโฉมหน้าเลย
อืม
แต่ตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขาถ่ายรูปครั้งแรกเพราะว่ามันมีงานแต่งงานของญาติที่บ้าน
อืม
แล้วถ่ายรูปกับทวีปหลอกให้ไปถ่ายเลยติดไปรูปหนึ่ง
โอ้โห
ก็เลยเห็นว่าตีใหญ่เป็นคนนี้
อืม
เหตุการณ์บางเหตุการณ์คือ ตำรวจล้อมอยู่ที่โรงเรียน บ่อไร่เนี่ย50 คน ตีใหญ่หายไปเฉยๆ หายไปได้ยังไง พอไปถามกันถามไปถามมา เพียงแค่ถอดแว่นกันแดดแล้วเดินผ่านตำรวจออกไป เพราะตำรวจไปเฝ้าแต่เลแบน
อ่า
กับเสื้อลายสก๊อต แต่ตีใหญ่ถอดเสื้อลายสก๊อตแล้วถอดแว่นเลแบนแล้วเดินผ่านออกไป
อืม แค่นั้นเลย
หรืออย่างเช่น ลงน้ำ เราอยู่แม่กลองอยู่อัมพวาครับชีวิตตีใหญ่ดำน้ำตามร่องสวนหลบหรืออะไรเราใช้ก้านมะละกอหายใจ ซึ่งก็ต้องลงไปจริงๆ <laughs> โคตรทรมานเลย
แสดงว่าการถ่ายทำตีใหญ่นี่คือค่อนข้างที่จะแบบยากลำบาก
โอ้ย ทุกเรื่องครับ ทุกเรื่องที่ถ่ายละครทำจริงทุกเรื่อง ขับรถเองจริงๆ สายโลหิตพายเรือเองจริงๆ
อืม
การสัญจรนะวันนั้นเป็นตลาดน้ำ พระเอกนะครับถ้าทำอะไรไม่เป็นคุณไม่สามารถจะเป็นพระเอกแบบวันนี้ได้ ไม่มีอะไรช่วยคุณได้
อืม
ทุกอย่างทำจริงหมดครับยิงปืนฟันดาบขี่ม้าพายเรือว่ายน้ำยกเว้นจูบปลอมอย่างเดียว
อ๋อ ไม่ได้จริงเหรอ
ปัจจุบันนี่ทุกอย่างปลอมหมดขอจูบจริงอย่างเดียว
<laughs> มีเรื่องไหนที่หนักใจที่สุดไหมคะว่าแบบยากเหลือเกิน
มีเรื่องแต่ปางก่อนนะ
อืม ทำไม
แต่ปางก่อนเป็นชีวิตสามชาติ ชาติที่เป็นท่านชาย รักกับผู้หญิงที่เป็นคนลาว ก็คือแอน
อืม
นะครับลาวม่านแก้วคือผมเป็นคนกลัวผีผมเป็นคนกลัวผี
มาก
มาก
อ่า
ที่สุด แล้วกลัวผีอย่างเดียวอย่างอื่นไม่กลัวเลย
ที่กลัวนี่เคยเห็นหรือไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นนะ
อ่า
และกลัวมาก เพราะแต่ปางก่อนเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนังผีโดยตรงแต่มันต้องไป location ที่มันมืดๆครับ
อืม
แล้วเป็นวังเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ เวลาที่เราไปเข้าห้องน้ำหรือไปเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยมันต้องเดินไปคนเดียวครับพี่
แสดงว่าคือสถานที่จริง
จริงครับ
มืดจริง
มืดจริงเป็นพระราชวังพระราชวังเทเวศอยู่ตรงวังเทเวศ
อืม
เราก็ไปถ่ายกับแอนสามชาติ แล้วก็เหมือนกับชาติแรกเนี่ยแอนโดนวางยาพิษ ชาติสองเราโดน
อืม
ชาติสามถึงได้มารักกันจริงๆใช่ไหมฮะ ยังไม่เคยถ่ายกับแอนเลยเป็นเพื่อนกันมาก็ได้เล่นกับแอนเรื่องนั้นก็ประสบความสำเร็จ
อืม
แต่ปางก่อนช่องสามตอนนั้น
อืม แสดงว่าเป็นคนกลัวผีนี่เคยเจอพี่ป๋องอะไรชวนไปลอง
ไม่มี
<laughs> ไม่มี
ไม่ไป
<laughs> เคยชวนไหมเขาเคยชวนหรือเปล่า
เคยชวนไม่ไป
อ่า อืม
ไม่ไปมีอยู่สองอย่างครับที่จะไม่รับเลยในชีวิตหนึ่งเรื่องผี สองที่เล่นเป็นกระเทยไม่ใช่ดูถูกเพศนะครับแต่รู้ตัวเองว่าทำไม่เหมือนแต่ผมเล่นไม่ได้ผมก็เลยไม่ค่อยรับบทอย่างนั้น
อ
ครับผมื
ม
อะไรอย่างนั้น
แต่อย่างพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาก็ไปกับพี่ป๋องนะ
เขาสนิทกัน
อ่า
คู่นั้นเขาสนิทกันเขาโอ้โหเล่นหัวกันอำกันแรง
ของพี่หนุ่มมีเพื่อนในวงการบันเทิงอะไรที่ซีซีบ้างไหมคะมีใครบ้าง
ผมสนิทกับทุกคนนะ ถ้าผมขอความช่วยเหลือหรือผมโทรไปหาใครอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่า เออ เราไม่เคยไปรวมกลุ่มทำอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะเมื่อสมัยก่อนเนี่ย ชีวิตตอนกลางคืนเนี่ยมันยาว เพราะว่าถ่ายละครเสร็จ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม มันก็จะไปเที่ยวต่อกันเลย
อืม
หลังจากที่กองเลิกก็จะมีพี่หนุ่มกรรชัยมีเก๋มีเอกมีอะไรอย่างเงี้ยเอาวันนี้ไปกับแก๊งนี้ พอเสร็จตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะไปมีร้านข้าวต้มรอบดึกอีกกว่าจะแยกย้ายกันเนี่ย ตี 5 6 โมง
โอ้
9 โมงมาเจอกันอีกแล้วซึ่งในแต่ละวันน่ะกินเยอะมาก
มันดูแลรูปร่างกันยังไงล่ะตอนนั้นอะ
ถูกต้องแล้วสมัยก่อนพระเอกนางเอกทำไมดูแบบสวยดูหล่อได้อะทั้งๆกินกันแบบ
กระหน่ำมาก
กินยันเช้าอ่ะเวลาที่สนิทกันก็จะเป็นแบบนั้นสิ่งหนึ่งละสิ่งที่สองก็จะเป็นเรื่องของทีมฟุตบอลการกุศล
อ่า
ก็จะทำให้เรามารวมตัวกับเพื่อนที่เราสนิทได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมประจำอยู่แมงปอล้อคลื่น
อืม
แมงปอล้อคลื่นก็จะมีพี่แท่ง พี่โน้ตอุดมพี่เจี๊ยบพุทธชงพี่ต้นตะการโจอี้บอย ซึ่ง คนก็ไม่อยากจะคิดว่า ศรรามกับโจอี้บอยเป็นเพื่อนกันเหรอ
อืม
คุณโน้ตอุดมกับศรรามเป็นเพื่อนกันเหรอ เป็นเพื่อนกันสนิทกันเป็นพี่น้องกันเพราะตอนนั้นเนี่ยน่าจะมีอยู่3ทีมคือมีทีมแมงปอล้อคลื่น มีทีมออลสตาร์สิงห์ออลสตาร์พี่จอห์นบาโว พี่ต่อต๋อง แล้วก็จะมีทีมของ พี่ท็อปพี่ไทยบินเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ 3 อัน จนเวลาล่วงเลยผ่านมาก็จะเป็นบอลประเพณีระหว่างช่อง 3 กับ RS
อืม
ตอนนั้นก็จะเริ่มเป็นเรื่องของบริษัทกับช่องละ ทำกันก็ เราก็ทำการกุศลผ่านฟุตบอลผ่านกีฬาฟุตบอล สร้างห้องสมุดให้น้องบ้างไปทาสีโรงเรียนให้เด็กตามต่างจังหวัดก็ได้การกุศลก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเล่นกีฬาฟุตบอลจริงจังแล้วเรายังสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ด้วยแล้วที่สำคัญผมติดทีมชาติด้วย
อ๋อ
ครับผมติดนักเรียนไทย
ก็คือเป็นทีมชาติ
อายุไม่เกิน18 ปี
ไปแข่ง
แล้วก็เล่นทีมสโมสรทหารอากาศ
อ่าเล่นนานไหมคะ
ครับ สมัยพี่ตุ๊กปิยพงษ์เล่นอยู่ประมาณสัก 2-3 ปีครับ
อืม
2-3 ปี
แล้วตอนที่เป็นนักร้องแล้วก็เป็นดาราด้วยมัน manage เวลายังไงอะ
ตอนนั้นมัน manage ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเราอยู่บริษัทเดียวคือบริษัท IS ตอนนั้นที่ manage ได้เพราะว่าทั้งงานละครงานภาพยนตร์งานร้องเพลงเนี่ยเราอยู่ในบริษัท IS บริษัทเดียวเลยเพราะฉะนั้นการ manage เวลาเนี่ยมันค่อนข้างง่ายคิวก็จะถูก fix เลยว่าวันนี้ทำอะไร จะบอกว่าสบายก็สบายนะ ถ้าไอ้พวกถูก spoil อ่ะ
อืม
มันก็ใช้ AR แหลกเลยไม่ทำอะไรเลย
อืม
แต่เราไม่ได้โตมาแบบนั้นเนี่ย เราโตมาโดยการที่เรา ทำอะไรด้วยตัวเอง เราอาจจะ เขาเรียกอะไรฮะ แบ่งปันให้กับเพื่อน ที่ทำงานร่วมกับเรา เราไม่ได้มองว่าเราต้องเป็นคนที่ดูแล ใช่ไหมฮะ
อืม
เราอาจจะเห็นชีวิตของคุณพ่อที่เคยลำบากจากการเป็นนักแสดงอาวุโส เวลาที่ไม่มีงาน ไม่มีสตังค์ทำยังไงที่บ้านลำบากเป็นยังไง เราไม่ได้ถูก spoil มาเหมือนกับว่าถูกปั้นให้ดังมาเลยไม่ใช่ เราเห็นทั้งชีวิตทั้งสองด้าน ด้านที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ด้านที่ วันเวลามันผ่านไป ต้องดำรงอยู่ยังไงครับ
อืม ถ้าวันนี้พี่หนุ่มไม่ได้เป็นดาราศิลปิน
ครับ
คิดไหมคะว่าตัวเองจะเป็นอะไร
ถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นนักแสดงไม่ได้เป็นศิลปิน วันนี้คงเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
อืม
เพราะว่าไปทำอย่างอื่นไม่เป็นแล้ว
แสดงว่าความชอบจริงๆก็คือการเป็นนักฟุตบอลนี่แหละใช่ไหม
แต่ก่อนมันซ้อมวันละ30 บาทพี่ปุ๊กมันจะทำยังไงอะจบม.6
อืม
ให้ไปเทรนที่เยอรมัน3 เดือน กลับมาให้เล่นสโมสรราชประชาตอนนั้นยังไม่ได้เข้าทหารอากาศนะสโมสรราชประชามีมัสเตอร์สุทินมัสเตอร์สุรักษ์ชัยกิติ เฮ้ย ทำไมวะเนี่ยมันวันละ30อ่ะมีเพื่อนอีก2 คนที่ต้องไปด้วย
อืมอืม
ไปเยอรมัน3 เดือน กลับมาเล่นราชประชา เบี้ยเลี้ยงแม่งวันหนึ่ง30 บาท มันจะไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไหวไงวะ
อืม
ก็ตัดสินใจเอาเข้า A-BAC เรียน A-BAC เลยดีกว่า
อืม
ง่ายกว่า
จุดมุ่งหมายของป๋าเดียจริงๆตั้งแต่ต้นนะเขาอยากพี่หนุ่มเป็นอะไรเขาเคยพูดไหมคะ
ป๋ากับแม่อยากให้เป็นคนดี
แค่นั้นเลย
ใช่ เป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดีไม่ได้ถูกกดดันว่าจะต้องไปเป็นอะไรนะเป็นหมอตั้งใจเรียนนะ หรือไปเป็นตำรวจนะ หรือแบบเป็นดาราเหมือนป๋านะเพราะว่ามีเส้นมีสายอยู่ทั้งนี้อยู่แล้วคุณพ่ออยู่ในวงการไม่มีเลยครับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่บอกอย่างเดียวว่าเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เป็นคนดี
อืม
แล้วก็พูดง่ายมากเราถามว่าไปว่าคนดีเป็นยังไง
อืม
เขาก็บอกว่า ก็ไปนั่งคิดเอาสิว่าคุณสมบัติของคนดีมันคืออะไรบ้างอะ
อืม
ใช่ไหมฮะ แน่นอนข้อแรกที่ป๋าสอนว่า ใครที่อายุมากกว่าให้สวัสดีแน่นอนฮะการอ่อนน้อมถ่อมตนมีสัมมาคารวะ ก็เป็นคุณสมบัติข้อแรกของคนการเป็นคนดี
อืม
ใช่ไหมฮะ เราสำนึกในพระคุณพ่อแม่เสมอใส่บาตร
อืม
ในขณะที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ความกตัญญูกตเวทีก็เป็นคุณสมบัติข้อแรกๆ
อืม
ของการเป็นคนดี ครับ นอกเหนือจากข้อสองข้อนี้ก็ยังมีอีกมากมาย
เคยโดนป๋าเดียดุไหมคะ
โดนดุป๋าดุ ดุไม่ตี แม่ดุด่าตีเละยับ
โอ้แม่สายโหด
โหดอะไรใกล้มืออันนั้นเลย
เรื่องไหนที่ป๋าจะโกรธที่สุดถ้าพี่หนุ่มทำเรื่องนี้
มันก็หลายเรื่องนะ เอาเรื่องแบบว่าเรื่องนี้ดีกว่าคือว่าผมเนี่ย
<laughs>
เรียนรด.ไม่ผ่าน เพราะว่าเวลาเรียนรด.เนี่ยมันไม่พอ เพราะว่าดันไปแข่งบอลวันศุกร์เราก็จะลาไว้ ไปแข่งบอลลาไว้ไปแข่งบอล จนกระทั่งลาไม่ได้แล้ว ก็ปรากฏว่า คุณต้องเป็นทหารเกณฑ์
อืม
เรื่องใหญ่นะ เดินไปบอกป๋าครับป๋าหลับอยู่ เราก็เลือกเลยว่าเอาก่อนไปโรงเรียนแล้วกันเพราะว่าเวลาพบกันมันน้อย
อ่า
บอกปุ๊บเราออกจากบ้านเลยขึ้นรถเมล์แล้วไปเลยป๋าไม่ทันทำใจหรอก
เออ
เราก็เดินไปป๋าหลับอยู่บอกป๋าก็บอกว่าไงหมา เราก็บอก หนุ่มตกรดอนะป๋า เพราะว่า หนุ่มไปแข่งบอลให้โรงเรียน ไม่เลยเวลาที่เรียนรดอเนี่ยมันไม่พอ
อืม
ก็คงไม่ผ่าน ป๋า ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
อืม
จนกระทั่ง ผมไปโรงเรียนกลับมาตอนเย็นแหละตอนเย็นเนี่ยถึงจะโดนป๋าดุนิดเดียว
อ่า
ฮะ
ไม่ได้มีอะไรรุนแรง
ไม่ได้มีรุนแรงครับป๋าอาจจะเป็นจะพูดเสมอว่าจะว่าหม่าม้าว่าหม่าม้าลูกเราอ่ะมันลูกคนนะ ไม่ใช่ลูกวัวลูกควายต้องไปตี
อืม
พูดดีๆมันก็รู้เรื่อง แล้วก็ เวลาที่มันดื้อ ไปพูดยังไงเนี่ยมันก็ไม่ฟังหรอก ต้องพูดตอนที่มันไม่ดื้อ
อืม
ครับ แต่แม่ผมนี่คือว่า บางทีเนี่ยหม่าม้าเนี่ยโต๊ะเขามีโต๊ะอย่างเงี้ยโต๊ะเครื่องแป้งอะไรอย่างเงี้ยฮะผมเตะบอล โต๊ะเครื่องแป้งแตก แม่เอาเข็มขัดวิ่งไล่ตีผมกระโดดเป็นลิงเลยโอ้โห รอบบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ
ครับก็จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
โดนหม่าม้าดุบ่อยไหม
หม่าม้าดูบ่อย
อืม
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรคะที่หม่าม้าดุซน
ซน แล้วก็ ทิกสตัง
อ่า
อมสตังแม่บ่อย ครับ อย่างแม่เนี่ยเขาจะมีปึ้งแบงค์ร้อยแบงค์แบบ ที่เขาแลกเอาไว้แล้วเป็นปึ้งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
เราก็เห็นว่าเขาวางให้ตรงลิ้นชักข้างหัวนอนนั่นแหละ เราก็แบบ พอมาเริ่มกลเราก็ ฟึบ หนึ่งใบ ฟึบ
โดนจับได้ไหม
ยังไม่ถึง5ใบเลยครับพี่ปุ๊ก
<laughs>
<laughs> แม่รู้ได้ไงก็ไม่รู้ว่าไอ้ปึ้งนี้มันบางลง
เออ
เขารู้ได้ไงก็ไม่รู้
แล้วเขาว่าไง
ตีตามใบเลย
โอ้โห
หายไปกี่ใบตีเท่านั้น
อืม
4-5 ใบเท่านั้นโดนไป5ทีครับ
ร้อง
ร้องเลยตีจนออกมาหมดเลยว่า ใบแรกไปใช้ทำอะไรบ้างใบที่2ใช้อะไรบ้าง เราก็ใบแรกครับสเก็ตครับสเก็ต
อืม
ทันไหมสเก็ต ไม่ทัน
เออ
แต่ก่อนต้องเล่นสเก็ตเนี่ยใช่ไหมวัยรุ่น ใบที่2สนุกครับ ตีจนออกมาหมดคายมาหมด
ก็แสดงว่าเราก็เป็นเด็กแสบคนหนึ่งเหมือนกันนะ
สุดยอดเลยครับ คือผมเนี่ยเป็นเด็กเซงเบียนที่ มีแฟนเป็นเด็กเตรียมผมเนี่ยเรียนม.4 แต่แฟนผมเนี่ยแต่ก่อนอยู่เซนฟางตอนม.3 แล้วเขาสอบเทียบได้แล้วก็เลยไปเข้าเตรียม
อืม
ผมใบ้มาให้นิดนึงนะ ทุกคนจะได้รู้ว่าตอนที่ผมเข้าวงการเนี่ยผมมีแฟนเป็นคนนอกวงการนะ
อ่า
ผมไม่ได้มีแฟนเป็นนางเอกหนังนะ ผมมีแฟนเป็นเด็กเตรียม
อืม
คราวนี้เวลาที่ผมไปหาแฟนผมเนี่ย ผมก็ต้องเดินเข้าโรงเรียนเตรียม
อืม
แล้วพี่ปุ๊กลองคิดดูว่าโรงเรียนเตรียมอุดมอะที่เป็นโรงเรียนสห ใส่กางเกงดำกระโปรงดำหมด มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งใส่กางเกงน้ำเงินเข้าไปคนเดียวอะ
เฟี้ยวเลย
เฟี้ยวเลยโดนแซวโดนด่าเฮ้ย มึงเดินมาได้ยังไงไม่ดูตาม้าตาเรือเหรอ ผมก็บอกผมมาหันไป กูดูตาม้าตาเรือแล้วกูไม่เห็นหน้ามึงแค่นั้นเอง
เออ
โหแม่งมากันเต็มหมดเลย20ผมบอกถ้ามึงจะลุมกู20 ต่อ 1ก็เอา ไม่มีใครกล้า
อืม
แต่ความจริงผมแม่งวิ่งไปป้ายรถเมล์
<laughs>
ไม่มีใครสู้ได้หรอกครับ
อืม
ไปแข่งบอล เขามีบอลแบบว่าเหมือนกับบอลเครือจัดสนุกสนุกมีเซนคาเบียนมีเตรียมอุดมมีอัสสัมบางรัก แล้วก็มี ACC อะครับตรงพันทิปอ่ะพี่ปุ๊กที่แต่งตัวน่ารักน่ารักอ่ะ ACC เปล่าไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
สี่เศร้าผมต้องแข่งกับเตรียมแฟนผมต้องมาเชียร์เตรียมอุดมแล้วก็ผมแข่งด้วย
อืม
ข้างหลังเราเนี่ยเป็นเตรียมอุดมหมดเลยพี่ปุ๊ก ผมเป็นเล่นเซนเตอร์สุดท้ายผมต้องเตะแบ็คไปทางด้านนู้นใช่ไหม มันตะโกนโหมาใช่ป่ะผมหันแน่เตะบอลอัดแม่งเลย
โอ้
ส่วนใหญ่ผมก็จะอยู่ในกองกับพี่หลุยครับก็คอยแกล้งชาวบ้านเขาเพราะว่าตอนหลังเนี่ย พูดง่ายๆก็คือว่างานส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ดาราวิดีโอเป็นหลัก ก็ทั้ง ดาวพระศุกร์ สายโลหิต นะครับ หรืออะไรต่างๆก็จะเจอพี่หลุยบ่อย แต่มันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งเพราะว่า ดาราวิดีโอเนี่ยจะมีโรงถ่ายลาดหลุมแก้วถูกไหมฮะ
อืม
ซึ่งในโรงถ่ายลาดหลุมแก้วเนี่ย ก็จะมีคนที่ถ่ายละครเนี่ยหลายๆกองอยู่ด้วยกัน ซึ่งหนึ่งในกองที่อยู่กับสายโลหิตณวันนั้น คือเรื่องแผลเก่า
อ่า
พระเอกคือคุณบินบรรลือฤทธิ์ นางเอกคือคุณเอชุติมานายนา นะครับซึ่งพี่เอเนี่ยก็เป็นแม่ของเหินฟ้าด้วย
อืม
เรื่องพยองก็สนิทกันหมดเลยทั้งพี่ท็อปพี่ไทย คราวนี้เนี่ยมันก็มีอยู่วันฮะเราถ่ายกันดึกมาก ผมเองกับพี่หลุยก็ คอยแกล้งเด็กไฟครับบางคนแอบหลับบ้างเราก็ไปแกล้ง จุดไฟที่ก้นบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตามภาษา ตอนนั้นพี่หลุยก็วัยรุ่นด้วยผมเองก็เพิ่งจะรออ่อนอยู่ก็แกล้งกันมาแกล้งกันมา เราก็ได้ยินเสียงจากกองแผลเก่ามาฮะว่าเฮ้ย มันโวยวายโวกเวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ พอวิ่งไปดูปุ๊บมันเป็นฉากที่ ฉากขายอะครับ
อืม
ก็คือว่าเหมือนกับขวัญกับเลียมเนี่ยอยู่ในน้ำแล้วก็กำลังจะจูบกัน
อ่า อ่าเลิฟซีน
ถ่ายฉากจูบ เขาก็ตะโกนมาบอกว่า ขอความกรุณาของเงียบหน่อยนะครับอย่าส่งเสียงนะครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราก็ อยากดูด้วยอ่ะเราก็อยากดูอ่ะ เฮ้ยนานๆจะมีคนถ่ายจูบจริงเว้ยอะไรอย่างเงี้ย ก็เอนหน้าเข้ามาจูบกันปุ๊บ พี่เอเขาร้องขึ้นมาเฮ้ย บ้า เราก็ตกใจเฮ้ย ทำไมพี่เอเขาร้องอย่างนั้นวะเพราะว่าพี่เอกับพี่ท็อปตอนนั้นเขาเป็นแฟนกันอยู่แล้ว
อืม อืม
ปรากฏว่าไม่ใช่พี่ท็อปครับ เป็นพี่ไทย
เออ
พี่ท็อปไม่สบาย
อืม
ก็เป็นพี่ไทยเอกพันธ์เนี่ย <laughs> คางบุ๋มแล้วปรากฏว่ากลัวโดนเขาด่าเรื่องธุรกิจด่าเรื่องคิวว่าไม่มา
เออ
ก็เลยส่งพี่ไทยมาเล่นแทน
อ่าด้วยความเป็นฝาแฝดเนาะ
ใช่ฝาแฝดครับ
อืม
ยังไงก็กราบขออภัยนะครับผมอย่าฟ้องนะครับ
<laughs>
กล่าวถึงด้วยความรักคิดถึงนะครับ
อืมใครจะมากล้าฟ้องเรา
ครับผม ไม่แน่นะครับเกิดอยากจะฟ้องขึ้นมา
เออ
ใช่ฮะใช่ก็เป็นเรื่องพวกนี้แหละครับขำกันไปขำกันมา
<laughs> อืมซึ่งในกองจริงๆบรรยากาศมันก็ค่อนข้างจะสนุกในทุกๆเรื่อง
ครับ เหมือนชั้นเรียนแหละครับพี่ปุ๊ก
อืม
กองถ่ายเนี่ยมันก็เหมือนกับวันแรกเราไม่รู้จักใคร พอเราไปวันที่2วันที่3มันก็เหมือนละลายพฤติกรรมไปเรื่อยๆแล้ว เริ่มกินข้าวหม้อเดียวกัน นะครับไปถ่ายนอกสถานที่นอนห้องเดียวกัน
อืม
นะครับผ่านอุปสรรคถ่ายอยู่ฝนตกลงมา ใช่ไหมครับ
อืม
อ้าวเฮ้ยช่วยแบกของทำอะไร ผ่านอุปสรรคอะไรมาด้วยกัน
อืม
พอจะสนิทกันรักกันปิดกล้องพอดี
อืม
มักจะเป็นแบบนี้
อืม
ครับ
อย่างเวลาร่วมงานกับนางเอกแต่ละคนมันก็จะมีเรื่องของการคู่จิ้นจิ้นนู้นจิ้นนี้จิ้นนั้นมันมีบ้างไหมคะที่จะเป็นคู่จริง
ครับ มีสิครับ
อืม
ไม่อย่างนั้นเขาจะแต่งงานกันเป็นคู่กันจริงๆเหรอฮะ
อืม
ฮะ อย่างผมเนี่ยคนก็จะให้คู่กับกบ เป็นศรรามสุวนันท์ ทั้งที่ความจริงเนี่ย เราเล่นละครด้วยกันแค่3เรื่องเอง
อืม
ดาวพระศุกร์พยองสายโลหิต
แสดงว่าเคมีมันเข้ากันมากจนคนต้องเชียร์ขนาดนั้น
เปรียบเทียบกับปัจจุบันนะพี่ น้องณเดชน์กับน้องยาย่าก็เล่นละครด้วยกันเท่านี้นะ
อ่า
เรื่องหรือ2เรื่องเหมือนกัน แต่สมัยผมเนี่ยมันจะมีศรรามสุวนันท์เต๋านุก
อืม
มอสอ้อม
อืม
สามคู่ชูชื่น
เออ
มันจะ balance กันอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อืม
คู่จิ้นคู่จิ้น34 ปี
34 ปี
ครับผม
อะไรทำให้พี่หนุ่มอยู่ในวงการได้นานขนาดนั้น
ผมว่า ความตั้งใจของผมครับ จะเรียกว่าคุณภาพก็ได้ครับ ครับ ผมตั้งใจทำงานทุกลมหายใจครับ
อืม
ทุกวินาทีที่ผมทำงาน การทำงานของผมเนี่ยมันไม่ใช่เริ่มต้นจากการที่เราไปกองถ่ายนะครับ มันเริ่มจากทุกนาทีที่ เราก้าวเท้าออกจากบ้านผมตื่นเช้าไปส่งลูก ก่อนไปส่งลูก ผมไปซื้อข้าว ใส่บาตรพระ แม่ค้าขายข้าวแกง อ้าวหนุ่ม
อืม
ศรราม เป็นยังไงโอ้โหลูกสาวน่ารักลูกขอป้าถ่ายรูปหน่อยได้ครับนั่นคือนาทีที่ผมเริ่มทำงานเลย
อืม
ถ้าคุณไม่พร้อมคุณจะออกจากบ้าน ถ้าคุณไม่พร้อมที่คุณจะถ่ายรูปกับคน คุณไม่พร้อมจะคุยกับคนที่เขามีพระคุณกับคน คุณไม่พร้อมที่จะมีบทสนทนาทักทายคนที่เขาทำให้คุณมีวันนี้คุณจะออกจากบ้าน
อืม
แต่ถ้าคุณพร้อมคุณออกไปคุณต้องรู้เลยว่านั่นแหละวินาทีนั้นคุณต้องพร้อม ที่คุณกำลังจะเป็นพี่หนุ่มศรรามแล้ว
อืม ความเป็นหนุ่มศรรามก่อนที่จะมีลูกกับณปัจจุบันที่มีลูกแล้วมันต่างกันไหมคะการใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตก่อนที่จะมีลูกกับหลังมีลูกแตกต่างกันสิครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับวีรกรรมสุดแสบของพี่หนุ่มศรราม รวมถึงเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของเขาไม่ธรรมดาจริงๆ หลังจากเป็นนักแสดง เป็นนักร้องที่เป็นขวัญใจใครหลายคน ตอนนี้เขายังมีอีกหนึ่งบทบาทก็คือการเป็นคุณพ่อของน้องวีจิ ลูกสาวคนสวย บทบาทนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ชีวิตเปลี่ยนไปไหม เราไปคุยกับพี่หนุ่มกันต่อใน EP หน้านะคะ อย่าพลาดชมกันนะ แล้วพบกันในคุยกับจันในวันจันทร์หน้าค่ะ